อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะ วันนี้ป้าบัวผัดดอกหอมใส่หมูค่ะ นี่กำลัง กำลังเจียวมันหมู นี่ค่ะ ดอกหอมสองกรัมยี่สิบบาทค่ะ ป้าบัวไม่ได้ใช้ไม้นะคะ วันนี้ไม่ได้ใช้ไม้ ไม้ก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างค่ะ ใส่กระเทียมลงไปก็ คอยดูนะคะ
ต้องไม่ไปไหน
เดี๋ยวกระเทียมจะไหม้นี่ใส่หมูลงไป เป็นหมูติดมันค่ะ เราก็เอามันมาเจียวก่อน นะคะ ขอใส่น้ำนิดนึง น้ำมันหอยป้าบัวหมดค่ะ อ่ะ ใส่น้ำตาล พอ ตาลนิดนึง ผงปรุงรสค่ะ ซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน
อ๋อ
โปเดียวไปหยิบน้องโบราณนี้ด้วยนะ
แล้วก็เร่งไฟค่ะ เร่งไฟ
เวลามันจะหมดเวลาแล้ว
นี่ค่ะ
เวลาไปลงขาหลังอ่ะไม่เป็นไร เวลานี้รักษารักษาให้ป้องกันรักษา
เนี่ยสุกแล้วค่ะ
ให้โกไว้มาสิ เฮ้ยเดี๋ยวเราจะโปมีของเองให้น้องให้ เดี๋ยวนี้เข้าไปด้วยเดี๋ยวมันจะได้รักษา ไม่ต้อง
กระทะใบนี้มันหนักมากๆ
รักษา
<laughs> มาป้าจะเอาใส่จานให้ดู
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
นี่ ปิดแก๊สค่ะ
เออ มันมันจะ
กระทะใบนี้หนักมาก
ได้เดี๋ยว เอามีดเองเอาไป
ๆ นี่
คืออันนี้แกะได้ไหม แกะไม่ได้แกะไม่ได้ไม่ใช่ ปิดแน่นเหรอ ปิดแน่นต้องรักษาให้น้อง ด้วย ต้องให้พี่และผ่าตัดก่อน
เสร็จแล้วค่ะ ผัดดอกหอมใส่หมู
รักษา
เมนูให้เด็กๆค่ะ เนี่ยค่ะ <laughs> น่ากินไหมคะ วันนี้ไม่ใส่ไข่ค่ะใส่แต่หมูค่ะ
อะไรวะคะ
ใส่แต่หมูนิดหน่อยค่ะ
ไม่ดี
เนี่ยค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรักษาเสร็จ
คลิปนี้ป้าบัวก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ
แค่ละหางเล่น
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ยจมูกน้อง